เล่นร่วม คุยสนุกไปด้วยกันนะคะ ส่วนมากครูแหม่มจะแนะนำแบบนี้ แล้วก็จะส่งวิดีโอที่ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นว่าการเล่นร่วมคืออะไรนะคะ แต่หลายๆ ครั้งที่เวลาที่ครูเห็น เรื่องอะไรล่ะ เห็น วิธีหรือเห็นแนวทางที่คุณพ่อคุณแม่ไปเล่นกับลูกแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้อย่างเงี้ย แล้วลูกมักจะหนีก็เพราะว่าการเล่นร่วมของเราชอบไปที่จะ ต่อตรงไหนทำอะไรยังไงอีกทำแบบไหนอะไรเงี้ยมักจะเป็นคำถามที่ เหมือนแบบว่าเราไปกวนเขานะคะ บางครั้ง ไหนอันไหนต่อกับอะไรไหนต่อซิแม่จะดูนะคะ ก็กลายเป็นว่ามันจะต้องต่อชนิดเดียวกันหรอ มันก็ไม่ใช่นะคะ เหมือนตัวต่อใช่ไหมคะ ตัวต่อมันจะเป็นเรื่องของการเล่นอิสระ ตามไอเดียตามความคิดและไอเดียของน้องนะคะ
Okay, okay, okay.